แล้วก็
พ่อมาเหอะคุณแม่รออยู่ทำไมไม่มาสักที พ่อไม่กลับกันบ้านไม่เสร็จหนูถูกตีนะคะ
ตรงนี้
แม่คงจะดีใจ
ช้อน
รักพ่อมาดู
ช้อน
แต่ตังค์ยังมีอย่าทำให้โอที หนูรอพ่อ
ไว้ป้าป้า ป้าป้าเฮ้ย มา ของมาอยู่ตรงนี้ ของป้าป้าอยู่ตรงนี้ ก็ของ ลิป ของลิปอยู่ตรงนี้ของอาเบอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้ว
พ่อมาดึกคุณแม่เป็นห่วงจะนอนก็ยังวุ่นวาย
หายาก
เลิกงาน
หายาก
ประเดี๋ยวงานหมดเลยอดทำจนได้
ดีกว่า
แม่คงจะดีใจ รักพ่อ
จริงเลยจริงเลยจริง
ให้พูดอยู่ข้างหลังเลย หนูรอพ่ออยู่พ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านบอกกับหนูว่าจะ
แม่ ก็เดียว
แม่บอกว่าแม่บอก
ฮะ
ถ้าพ่อมาช้าไม่ให้เล่นคอมเล่นกับแม่เล่นกับแม่
ยาก
แม่
เอาเอา
ไม่ยอม
เอ ได้เลยอะไร
แม่ยอมให้
จะมาเจอเอาไปจำได้ว่า เดี๋ยวจะปูเดี๋ยวจะปูกินไม่หมดกินไม่หมด จะมาเจอ
แม่คงจะดีใจ รักพ่อน่าดู
บอกมาว่า
ก็ตังค์ยังมี
มาจะเอาน้ำเพิ่มโอติน
หนูรอพ่ออยู่
Oh, makan dulu habis. Tak apa makan.
บอกกับหนูว่าจะรีบมา
Mau
ไม่เอาดิหรอก
Makan dia.
พ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านก็บอกกับหนูว่าจะรีบมาแม่บอกว่าแม่บอกว่าถ้าพ่อมาช้าไม่
ป้าบอกอะไร
เล่นกับแม่เล่นกับแม่
ป้าเราเปิดได้ไงอ่ะเปิดได้ไงอ่ะ ไหนไหนให้ยกเข้าดิ นั่นที่ยกได้ ทำไมมันยกเข้าได้ โชะดุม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 
ทำไมไม่มาสักที
มาแล้วผู้ใหญ่เยอะเลย
พ่อไม่กลับกันบ้านไม่เสร็จหนูถูกตี
โชะ ไม่ได้ฝึกกันแน่
แม่คงจะดีใจ
มากินเอาปองอี
ดู ก็ตั้งยังมีทำให้โอที หนูรอพ่ออยู่
ได้ได้ได้
กลับบ้านก็บอกกับหนูว่าจะรีบมาแม่บอกว่าแม่
เอาไปถอยไปหมดเอาไปเอาเยอะเลยจะได้เติม
ตัง
เล่นกับแม่จะขี่แม่ก็ไม่ยอมพ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านพ่อมาทันแม่ยอม
อัลลอฮุมมะ บาริกลานาฟีมาเราะซักตานาวะกินาอะซาบันนา
เฮ้ย เติม
แม่เป็นห่วงจะนอนก็ยังวุ่นวาย
อะไรพูดรอไปมองที่โตเหมือน
งานหมดเลยอดทำกันได้
นี่เอาไปเอาข้าวหมู
ไวๆแม่คงจะดีใจ
เอาข้าวใช่ไหม
รักพ่อ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ยังมีเขียนให้โอที หนูรอพ่ออยู่
เงินหลบกาเด้
บาเบ้ เอาไข่เอาไข่ ใครก็ได้ช่วยตักไข่ให้หน่อย
เอาไปนี่มาจะบอกให้ไข่ปลาหมึก
ไหน
นี่ไข่ปลาหมึกนี่ไข่ปลาหมึกนี่ไข่ปลาหมึก
มาซา แค่ แซ่
เอาไข่เหรอ
เอาไปกินเอาไปเอาให้หมดเลย หยุดต่อ เอาเว้ย
นี่เอาไหมไข่ปลาหมึก
ตื่นสมัยมันได้มานักไก่ลิปเปิ้ล
เอา
อย่าบ้าแว่ไปไม่ชอบเอาหมดแล้ว
มาแม่ให้ได้ปรุงหมดเลย
นี่เก็บด้วยนะปูเก็บอันนี้ด้วย
ไข่ไหมปูไข่ไหม เอาไหม
ให้
กินข้าว
อาปาเอาแต่ถ่ายอยู่นั่นแหละ
โอ้
ไปกินข้าวจะมา
ไข่อะไร
โจ๊กดึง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 โจ๊กดึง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  ดึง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 
พ่ออยู่พ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านก็บอกกับหนูว่าจะรีบมาแม่บอกว่าแม่บอกว่าถ้าพ่ มาช้าไม่ให้เล่นคอมเล่นกับแม่เล่นกับแม่จะขี่คอแม่แม่ก็ไม่ยอมพ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้าน
นี่ป้าเอาแต่สายถึงได้แหละ
พ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านก็บอกกับหนู
นี่ปลากระโดดปลา
แม่บอกว่า
เฮ้ยทำไมอาเบติงตีปลากระโดดออกมานี่ อาวานนะ
อืม
อาวานก็กระโดดนะ นี่ปลาในว่ายน้ำปลาโลมา ปลาโลมาก็กระโดดได้ออกมา
ใช่
เออมากระโดดได้
โคตรไทย
อาแตกไก่แล้วนั่นแหละเดี๋ยว ไม่เหมือนเป็นหน้ากากเลยอ่ะ